ยามเช้าของบ้านทุ่ง เงียบกว่าทุกวัน หมอกขาวลอยต่ำจนมองไม่เห็นคันนา เสียงไก่ขันเหมือนจะหลงทาง เสียงระฆังวัดแผ่วๆมาจากไกล คำปันเด็กเลี้ยงควาย จูงบักดำเดินช้าๆ ใจรู้สึกแปลกๆ โดยไม่รู้สาเหตุ ท้ายทุ่ง ต้นงิ้วใหญ่ยืนเด่นเหมือนเงาคนสูงฉลูด กิ่งมันคดงอเหมือนแขนที่กำลังเอื้อมหาใครบางคน คำปันกลืนน้ำลาย พ่อเคยว่าอย่าอยู่ใกล้ตอนเย็น แต่เช้านี้ทำไมมันดูน่ากลัวกว่าทุกวันก็ไม่รู้ ลมพัดมาเย็นวาบ คำปัน คำปัน เสียงนั้นเบาจนเหมือนมาจากในหัว เด็กน้อยหยุดเดิน หัวใจเต้นตุบๆ บักดำสะบัดหางแรงเหมือนรู้สึกอะไรบางอย่าง ใต้ต้นงิ้วมีเงาคนยืนอยู่ ผู้หญิงผมยาวสวมผ้าซิ่นขาว เธอไม่ขยับ ไม่พูด ยืนเหมือนรอใครมานานนับปี เมื่อเธอเงยหน้า ดวงตานั้นซีดจาง แต่เต็มไปด้วยความเศร้า ไม่ดุ ไม่โกรธ แต่เหมือนคนที่ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาเหลือ คำปันตัวสั่นแต่ขาไม่ยอมวิ่ง ลมเริ่มแรง ใบงิ้วปลิวว่อน เสียงสะอื้นดังมาจากรอบทิศ เหมือนมีคนร้องไห้อยู่ทั่วทุ่ง คำปันยกมือปิดหู น้ำตาไหลไม่รู้ตัว ผู้หญิงค่อยๆนั่งลงที่รากงิ้ว เสียงเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน ข้อยตายตอนคลอดลูก คืนฝนฟ้าคะนอง เลือดเต็มเฮือน ไม่มีคนช่วย คำปันเม้มปากแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม จู่ๆ แสงเล็กๆลอยขึ้นข้างตัวเธอ เป็นเงาทารกตัวน้อย ใสเหมือนหมอก ผู้หญิงยื่นมือสั่นๆ เหมือนอยากกอด แต่ก็ไม่เคยได้แตะ คำปันค่อยๆแกะกระติบ หยิบข้าวเหนียวกับปลาย่างวางไว้ตรงหน้า กินนำกันเด้อ อย่าร้องไห้อีกเลย ผู้หญิงยิ้ม ครั้งแรกตั้งแต่เขาเห็น ตะวันเริ่มต่ำ เงาต้นไม้ยาวผิดปกติ เงาบางเงาขยับเองทั้งที่ไม่มีคน คำปันเริ่มกลัวจริงๆ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ในหมอกมีเงาคนเพิ่มขึ้น บางตนยืน บางตนนั่ง บางตนคลาน แต่ไม่มีใครพูด มีเพียงสายตาที่มองมาด้วยความหิวโหย ผู้หญิงขยับมายืนบังหน้าคำปัน เหมือนปกป้อง เม็ดฝนตกลงเฉพาะใต้ต้นงิ้ว ทั้งที่ท้องฟ้าใส น้ำฝนเย็นจัดเหมือนน้ำค้างศก ผู้หญิงเริ่มจางลง รอยยิ้มเศร้าๆ ยังอยู่ เธอก้มกราบคำปัน ขอบใจเด้อที่จำข้อยได้เหมือนคน เงาทารกสว่างวาบครั้งสุดท้าย ก่อนจะหายไปพร้อมสายลม ทุกอย่างเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหายใจตัวเอง ต้นงิ้วไม่ไหวอีก ไม่มีเสียง ไม่มีเงา เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เย็นวันนั้น ชาวบ้านเล่าว่า ผีต้นงิ้วหายแล้วเด้อ คำปันนั่งฟังเงียบๆ มองพระจันทร์ขึ้นเหนือทุ่ง แล้วยกมือไหว้เบาๆ ขอให้ไปดีเด้อ แม่กับลูก ลมพัดใบงิ้วไหว ครั้งสุดท้าย เหมือนคำขอบใจจากโลกที่มองไม่เห็น